เริ่มใหม่
Hello, welcome to Surin. Today we will tour Surin Museum. My name is Jansuda Wongsason.
My name is นวพรบุญเฉลียว
My name is เมนภามิลินค่ะ
My name is นิชการคำเพาะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์นะคะ ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาค่ะสำหรับวันหยุดนะคะ ก็จะอยู่วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะสำหรับการเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ทางเข้าจะพบกับห้องประชาสัมพันธ์ซึ่งอยู่ทางขวามือนะคะ ซึ่งจะมีโบรชัวร์รายละเอียดของพิพิธภัณฑ์แจกอยู่ด้านหน้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชมสิ่งที่น่าสนใจในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์กันนะคะ
ชมเลยค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากรในปี พ.ศ. 2538 เพื่อเก็บรวบรวม อนุรักษ์ และจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ ได้แบ่งออกเป็น 5 โซน ได้แก่ ธรรมชาติวิทยา ประวัติศาสตร์โบราณคดี ประวัติศาสตร์เมือง ชาติพันธุ์วิทยา และมรดกดีเด่น
พิพิธภัณฑ์นะคะ สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์จัดโดยกรมศิลปากรในปีพ.ศ. 2538 นะคะ ในโซนที่ 1 นะคะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องธรรมชาติวิทยา จะแสดงเรื่องกายภาพของจังหวัดสุรินทร์ประกอบไปด้วยสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ลักษณะทางธรณีวิทยา แล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์และการปลูกข้าวค่ะ
This is the natural science section. This section illustrates the physical characteristics of Surin, topography, climate, geology, natural and rice farming. สำหรับคำศัพท์ในโซนที่หนึ่ง ธรรมชาติวิทยา ได้แก่ Topography ภูมิประเทศ Climate ภูมิอากาศ Geology ธรณีวิทยา Natural ธรรมชาติ
ค่ะโซนที่2นะคะ ประวัติศาสตร์โบราณคดีนะคะ เป็นการจัดแสดงพัฒนาการของผู้คนในจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 2,000 ถึง 1,500 ปีมาแล้วค่ะ ค่ะ สมัยวัฒนธรรมธารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 สมัยวัฒนธรรมขอมประมาณพุทธศตวรรษ 12 ถึง 18 และสมัยวัฒนธรรมลานช้างอยุธยาประมาณพุทธศตวรรษที่ 24 ค่ะ ในการจัดแสดงจะจำลองสภาพชีวิต และพิธีกรรมการฝังศพครั้งที่สองในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุสมัยทวารวดี ขอม และอยุธยาลานช้าง ที่พบในจังหวัดสุรินทร์ หุ่นจำลองโบราณสถาน ประกอบการฉายวิดีทัศน์ เพื่อให้ผู้ชมได้เกิดความเข้าใจในการศึกษาทางโบราณคดี และประวัติศาสตร์ศิลปะที่พบในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คำศัพท์ที่สำคัญในโซนที่2นะคะ คือโซนประวัติศาสตร์โบราณคดี มีคำศัพท์ที่สำคัญดังนี้ค่ะ History Archaeology แปลว่า ประวัติศาสตร์โบราณคดี Prehistory แปลว่า ก่อนประวัติศาสตร์ Worship แปลว่า พิธีกรรม Culture แปลว่า วัฒนธรรม
ค่ะสำหรับโซนที่ 3 นะคะ จะเป็นโซนของประวัติศาสตร์เมือง ซึ่งจะจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2302 มีหัวหน้าชาวกูย ซึ่งประกอบไปด้วย เชียงปุง เชียงคะ เชียงศรี ตากะจะ และเชียงขัน ได้ช่วยกันจับช้างเผือกที่หลุดออกมาจากกรุงศรีอยุธยาส่งกลับคืนไปได้ จนได้รับความดีความชอบ และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงปกครองหมู่บ้าน ซึ่งต่อมาได้ยกฐานะเป็นเมือง มีการปฏิรูปการปกครองมาตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ในโซนประวัติศาสตร์เมือง ยังมีเนื้อหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ สังคม ประชากร และการศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่สำคัญในโซนที่ 3 นะคะ Local History แปลว่า ประวัติศาสตร์เมือง Local Economic แปลว่า เศรษฐกิจ Social Custom แปลว่า สังคม Population แปลว่า ประชากร Education แปลว่า การศึกษา
ค่ะและในสำหรับโซนที่4นะคะก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับชาติพันธุ์วิทยานะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะเราจะจัดแสดงอยู่ในส่วนชั้น 2 ของพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยเราก็จะจัดเกี่ยวกับการดำเนินวิถีชีวิตของชนพื้นเมืองในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมี 3 ชนพื้นเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็ได้แก่ชาวกุยหรือชาวกวยนะคะ ซึ่งชาวกุยหรือชาวกวยเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในการจับช้างและฝึกช้างค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ก็คือชนเผ่าเขมรและลาวค่ะ ซึ่ง 2 ชนเผ่านี้นะคะจะมีความสามารถในการทอผ้าไหมได้สวยงามค่ะ ซึ่งการจัดแสดงในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตของชนเมืองชั้นต่างๆค่ะ
ค่ะ ในโซนที่ 4 นี้นะคะ จะเป็นการจำลองบ้านของชนชาวกุยค่ะ ซึ่งลักษณะบ้านนะคะจะเป็นบ้านไม้ยกถุนสูงค่ะ จะมีการจำลองประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อและการจำลองการสู่ขวัญพิธีแต่งงาน โดยหุ่นจำลองจะปั้นให้มีขนาดเท่าคนจริง และองค์ประกอบเหมือนคนจริงทุกๆอย่างค่ะ ส่วนคำศัพท์ที่สำคัญนะคะ จะมีคำว่า The Gui แปลว่า ชาวกุย The Lao แปลว่า ชาวลาว The Khmer แปลว่า ชาวเขมร Spelso แปลว่า พิธีแต่งงานหรือพิธีวิวาห์ และ Faith แปลว่า ความเชื่อค่ะ
ค่ะและสำหรับในส่วนที่ 5 หรือว่าโซนที่ 5 ของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับมรดกดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งในโซนนี้นะคะเราจะจัดแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรม หรือว่ามรดกดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นพวกการทอผ้าไหม การทำเครื่องประดับจากเงินนะคะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องดนตรีค่ะ
สำหรับในโซนที่ 5 นี้นะคะ จะเป็นการจัดแสดงเครื่องแต่งกายของชนเผ่าต่างๆนะคะ ก็คือชนเผ่ากุย ชนเผ่าลาว และก็ชนเผ่าเขมรนะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงการละเล่นพื้นบ้านนะคะ รวมไปถึงการ จัดแสดงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะคะ ของแต่ละชนเผ่าค่ะ ซึ่งจะมีเครื่องดนตรีที่หลากหลายนะคะ พร้อมกับ จะมีชื่อป้ายบอกเครื่องดนตรีต่างๆค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็น ภาพวาดการจำลองงานบวชนะคะ ซึ่งวาดได้เกือบเท่ากับคนจริงเลยนะคะ และในส่วนที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นการจำลองการเลี้ยงตัวไหมค่ะ รวมไปถึงขั้นตอนของการทอผ้าไหมนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่สำคัญในโซนนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Red Try แปลว่าชุดชนเผ่านะคะ วิแหวงแปลว่าการทอผ้า Silk แปลว่าไหม Music Restaurant แปลว่าเครื่องดนตรีค่ะ
มองอะไรอยากรู้มองอะไรมีอะไรให้เธอมองมา มองที่ใจของฉันหรือมองแค่หน้าตา ถามหน่อยได้ไหม มองอะไรอะไรอยากถามมองอะไรมองที่ตัวหรือที่หัวใจ เธอจะมองลึกพอฉันก็จะสนใจ